สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับ Gamesixtv อีกแล้วกับเกม Sword of Justice นะครับเป็นเกมใหม่ที่เพิ่งเปิดได้ไม่นานมานี้เองนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำละกันแนะนำเรื่องการใส่ของนะครับ ใส่ของอ่าใส่ของใส่ของยังไง ใส่ของยังไงนะฮะแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน ใส่ของยังไง ให้ได้พลังประมาณนี้นะครับ ให้ได้พลัง สามหมื่นสามพัน นะครับทุกคนอ่าให้ได้พลัง สามหมื่นสามพัน อ่ะอย่างแรกคือเราต้องใส่ของม่วงให้ครบก่อนเนาะใส่ของม่วง ใส่รูให้ครบโน่นนี่นั่นนะครับ สักครู่นะครับ นี่ นี่อย่างแรกคือเราเสริมพลังก่อนนะครับ เสริมพลังให้ครบนะทุกอันนะครับเนี่ยเสริมพลังให้ครบ แล้วก็อย่าลืมมากดสร้างตรงนี้ด้วยนะครับ เพื่อยัดหินตรงนี้เข้าไปด้วยนะครับ และฝังนี่ก็อย่าลืมนะครับ ฝังมีผลเยอะค่อนข้างเยอะเหมือนกันอ่า แล้วก็ประดิษฐ์ตรงนี้ก็ได้ครับ ประดิษฐ์นี้ถ้าเรามีนะครับ อ่าหลอมใหม่ และอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไปไม่ได้เลยจริงๆนะครับ ผมก็ค่อนข้างที่จะงงเรื่องฟังก์ชันอยู่นะทุกคนเพราะว่ามันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันค่อนข้างเยอะนะครับ <laughs> นี่ นี่ กำลังภายใน วันนี้เราจะมาพูดถึงกำลังภายในค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับแต่ก็ไม่ได้เยอะมากเพื่อจะ รวบเอ่อเขาเรียกว่ารวบรัดให้มันให้มันแบบเร็วที่สุดละกัน ตรงนี้ผมช่วงแรกๆผมแนะนำว่ามันไม่ได้มีกันเยอะหรอก เราก็จะมีเท่าที่หาได้แล้วกันเนาะ พยายามใส่ให้มันครบเซตให้ได้นะครับ แนะนำแนะนำเลยนะครับเซตที่ต้องต้องใส่จริงๆก็คือ มีธาตุดินธาตุลม แล้วก็ธาตุไฟแล้วกันสามอย่างนี้เอาไว้ พี พี ด่าน ลงดัน อ่า ก็ว่ากันไปทำ quest life skill อะไรก็ว่ากันไปครับสามอย่างนี้คือแนะนำเลยครับ ส่วนตัวผมตอนนี้ผมจะทำเป็นเขียวนะครับ เขียวกับกับแดงให้มันขึ้น อ่า นี่ครับเลเวลสองนะครับ แต่ถ้าเราไม่มีเราก็ใส่แบบที่ผมมีก่อนก็ได้ครับ จริงๆอ่ะผมสามารถทำให้มันได้ทั้งหมดสามแถวได้นะครับ ก็คือจะเป็นอ่าธาตุดินธาตุดินอ่าเวลหนึ่งนะครับ แล้วก็ธาตุลมเวลสองแล้วก็ธาตุไฟ เวลสองเหมือนกันครับ แต่ว่าตอนนี้ของที่ไว้อัพอ่ะมันหมดนะครับ แล้วก็อยู่ที่ว่าเรา drop ของกันด้วยนะครับ ตรงนี้นะจะช่วยเพิ่มพลังค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีผลต่อเขาเรียกว่ามีผลต่อเราค่อนข้าง เยอะเลย ก็คือไม่ใช่ค่อนข้างเยอะ คือเยอะมากๆนะครับ ในตรงนี้ในส่วนตรงนี้เลยนะครับ อันนี้จะค่อนข้างโกงไปในทางที่โกงได้เลยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมี ปลดอันนี้ต่อนะครับ คิดว่าน่าจะปลดพรุ่งนี้นะครับ ก็เราก็จะสามารถใส่สักไอ้จริงอ่ะถ้าถ้าเราเป็นสายฟรีเราก็ขยันนะครับ ขยันทำ life skill ทำบลาพวกอะไรอย่างเงี้ยในเกมทำให้หมดเลยนะครับทำให้หมดเลย เก็บกงเก็บกล่องทำ quest นู่น quest นี่นะเราก็สามารถเก่งได้ แต่สำหรับสายเติมที่สามารถเติม battle pass ได้เขาก็จะเก่งกว่าเร็วกว่า ถ้าเขาทำเท่าเราด้วยอย่างเงี้ยแล้วเขาเติมเติมด้วยเขาก็จะเก่งกว่าแน่นอนครับ แต่ก็อยู่ที่ดวงเหมือนกันครับว่าใครจะ ได้ของดีด้วยหรือเปล่านะตรงนี้ก็สุ่มนะครับ ถามว่าเราได้ของดีมา มันจะนี่ครับลองลองดูนะครับ เห็นปะอันนี้คือการันตีนะทุกคน อ่า เป็นเขียว เขียว เขียวสามแดงสองใช่ไหมครับ เขียวสามแดงสองอ่า อย่าลืมว่าบางอันมันไม่มีการันตีอย่างนี้นะครับว่ามันจะได้ออกเป็นแบบว่าผลลัพธ์เป็นอย่างนี้เลยนะครับ มันจะมีแบบว่า ตอนกดตีมันจะมีแบบสุ่มนะครับ เดี๋ยวผมหาให้ดูนะครับ นี่นี่นี่เห็นไหม มันจะขึ้นอะไรเอ่ย อันสุดท้าย อันสุดท้ายคือแย่จริงๆนะ ผมบอกก่อน ถ้าเราตีไปแล้วอันสุดท้ายแม่งออกไม่ดีคือจบเหมือนกัน ก็ หลังๆก็อาจจะอาจจะต้องทิ้งอะไรอย่างเงี้ยครับแต่แรกๆคือเราต้องใช้มันนะครับ ก็ประมาณนี้เลยครับทุกคน แนะนำแนะนำเซตของนักนักกับอ่าหลายๆนักเลยแล้วกัน ไม่ใช่แค่กระบี่หรือว่า สายอ่าหรือว่าเป็นแบบพวกนักหมัดอะไรอย่างเงี้ย ผมแนะนำเลยว่าเซต standard หรือว่า basic เลยนะครับ ผมแนะนำ ก็คือสาม สามธาตุนี้ ดินลมไฟจะใส่แบบว่า ใส่ยังไงก็ได้ให้มันเป็นเลเวลสอง สองอันครับ ก็คือเราจะเลือกเป็นลมหรือกับไฟก็ได้ หรือจะเลือกเป็น ไฟกับ อ่า มันไม่ใช่ดินเนาะ มันเป็นมันเป็นทองคำนะ ผมขอโทษนะครับ อ่า ก็คือทองคำก็ได้ เนี่ยครับ ไฟทองคำหรือจะเป็น อ่า ลมไฟก็ได้ เพราะว่า อ่า <laughs> ธาตุลมอ่ะ ธาตุลม ธาตุลมมัน มันคือ มันคือลด cooldown skill นะครับ นั่นแหละ มันคือธาตุไม้ มันคือธาตุไม้ แต่ผมเรียกธาตุลม มันเรียกง่ายกว่าเนาะ เออ ประมาณนี้ครับทุกคนก็เลือกใส่กันได้เลย สาม สามอย่างนี้ ลองเลือกใส่กันดูครับ ใครมีอันไหนก็ใส่อันนั้นก็ได้ แนะนำเลยนะครับ สามอย่าง ถ้าอ่านได้ถูกก็คือทองคำ ไม้ แล้วก็ไฟ ประมาณนี้ครับทุกคน แนะนำกันเท่านี้ก็ถือว่ารวบรัดแบบสุดๆละ แล้วก็น่าจะได้ความรู้กันไปเยอะนะครับ ทำไมถึงเลือกกันสาม สามอย่างนี้ ลองไปอ่านรายละเอียดข้างในดูก็ได้ครับ ผมไม่ค่อยอยากให้คลิปนี้มันยาวเท่าไหร่ แต่ผม ผมแนะนำไปเลยว่า สามธาตุนี้ เราควรที่จะใส่ให้มันเวลสอง สองธาตุครับ และเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปหน้ากันด้วยนะครับ บ๊ายบายครับผม